กันก่อน ค่อยไปก็ได้เด้อ เอามา สิไปซื้อกาแฟมาถอนกัน ซื้อกาแฟมาถอนก่อน ตอนเช้าต้องถอนก่อนถอน บ่ถอนบ่ได้ดอกนะ ตูบตาตูบตาโปอยู่นี่บ่ได้กิน <laughs> มาทักทายคุยกันได้เด้อ ใครผ่านไปผ่านมาหกดวงตา แวะมาคุยมาทักทายกันได้เด้อ อย่าให้เว้าปากเปียกปากแฉะเลยเถาะแต่ละมื้อแต่ละวัน <laughs> มันปากเปียก <chuckles> หัวเปียกยังบ่พอเดะ ปากเปียกเดะ เว้าซุมื้อหลาย ฝากกดติดตามช่องกันเองหน่อยเด้อ ยังช่องน้อยๆอยู่ หกดวงตา ช่องน้อย ค่อย ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆเนาะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว นกบ่น้อยเด้อ นกอ้วนอยู่นี่ นกอ้วนอยู่ <chuckles> ทักทายคุยกันได้เด้อ อย่าจ้องมองตากันได้ไหม คุยกันได้เด้อ เดี๋ยวสิไปซื้อกาแฟมาถอนไก่ลงไลฟ์แล้ว คุยให้ได้ถึงเวลาสักนิดเดี๋ยวค่อยไลฟ์ต่อ ไลฟ์แบบประสิทธิภาพเนาะช่องนี้ <chuckles> โดยที่ไม่มีเพื่อนมา มาอยู่บ่หลาย แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเนาะ แล้วแต่ดวง แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเรา ไผเห็นเพิ่นก็แวะอยู่คันเพิ่นเมตตา ถ้าเรามีบุญมีวาสนาต่อกันเนาะ คนเราคันบ่มีบุญก็บ่ได้พ้อกันเด้ หัวข้อยเปียกเบิดแล้วบ่แม่นเว้าแต่ปากเปียกปากแฉะเดะ จนบ่อยากเว้าแล้ว ห่าลางเที่ยหลายเว้าดู๋ก็หลายก็เมื่อยปากเนาะ พูดมากก็เหนื่อยปาก เนาะ เฮ็ดพอสิได้ลงไลฟ์แล้ว หัวเปียกอยู่ อาบน้ำแต่หกโมงพู้นล่ะวะ ยังบ่ทันได้แห้งหัว ตอนแรกว่าจะไป ไอ้ หาขึ้นของอยู่สุพรรณบ่ไปดอก ขี้คร้านนั่งรถ ไป ไปไสดีมื้อนี้ วันนี้วันเสาร์ ไปนั่งไลฟ์อยู่ ให้นั่งสักคราวซะหวา ไปนั่งไล่ปลา ไปที่ ป๊าด เพิ่นย้านข้อยปานนั้นบ่ หือ คือย้านข้อยแรงแท้นะ หัวข้อยก็เปียก อืม อื้อฮือ เอาอีกสักสองนาทีก่อน ตามกำลัง ตามกำลังศรัทธา หนึ่งโมงแล้ว หนึ่งโมงแล้ว หนึ่งโมงสิบสามนาที สิได้ลงไลฟ์ หัวข้อยก็เปียก เปียกมันยืดเลย บ่ บ่มีแนวเฮ็ดให้มานั่งเว้าซื่อซื่อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ถ้านั่งทำงานไปด้วย คุยไปด้วยสิไคแหน่ อีกสักสองนาทีก่อน นั่งรอเวลาสักสองนาที ร้องเพลงซะว่า คันอ้ายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจั่งโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา